ครับ สวัสดีนะครับ ครับก็หลายคันนะครับ อันนี้วีโก้ กระบะแคปนะครับ เป็น sub bass สิบนิ้วนะครับของ จี ที เอ็กซ์ นะครับ ครับ จี ที เอ็กซ์ ครบชุดเลย คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับ จากชลบุรีนะครับตอนเดียวตอนนี้ก็โอ้โหมากันเรื่อยๆเลย นะครับมากันเรื่อยๆเลย คันนี้เลือกใช้ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว X นะครับเป็นงาน ของ รุ่น Limited Edition นะครับ เพราะว่าแอมเป็น X ทั้งหมดเลย เลือกใช้กันแต่ของดีๆนะครับ ลำโพงเป็นของแบรนด์ Orion นะครับแล้วก็ เสียงแหลมเป็นของ Orion อันนี้แดมข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ กันกระพือ คันนี้เป็น D-Max สี่ประตูจากชลบุรีป้ายแดงด้วยโอ้โหนะครับ เปิดซิงเลยป้ายแดง ใช้ของดีกันเลยนะครับเป็น Exard sub bass เป็น Exard ลำโพงเป็น Exard ทั้งคันเลย บอกว่าแอมเป็น Exard นะครับ เอฟ ซี จากเกาหลีใต้ของครับ อันนี้ตู้ก็ลายเรียงเข้ามาแล้วนะครับเตรียมติดตั้ง ตู้นี้ทำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ คันนี้เป็นสิบนิ้วเหรอสิบนิ้ว คันนี้เป็นสิบนิ้วนะครับ D-Max สี่ประตูจากกรุงเทพมหานครสิบนิ้วแบรนด์ จี ที เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็ตู้พื้น D-Max ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็ เป็นงาน service นะครับเงินงาน service ก็มาเปลี่ยนสายสัญญาณ นะครับที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน pre นะครับ เป็นของ Exard นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด Red Limited Edition อันนี้ก็เป็นคิว อันนี้ก็เป็นคิว service หรือเปล่า คิว service นะครับอ่าแหลมฟังคนขับติดติดดับดับ นะครับ แหลมติดติดดับดับ แหลมเป็นอะไร แหลมไว้ขาด เปลี่ยนไว้ใหม่นะครับผม ก็มีทั้งงานติดตั้งแล้วก็งาน service นะครับ งาน service ก่อนสงกรานต์เนี่ยแน่นมากเลยนะครับมันลูกค้าจะกลับบ้านกัน งาน service ก็เลยเยอะนะครับ อันนี้เปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ อันเดิมเป็นสิบนิ้วนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะ สิบนิ้วไม่ต้องขยับเบาะวันนี้มาหวดเต็มกัน ใส่สิบสองนิ้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนตู้เป็นสิบสองใช่ไหม เปลี่ยนตู้เป็นสิบสองนิ้วนะครับ ดังขึ้นมาอีกหน่อย หวดขึ้นมาอีกนิด อันนี้เป็นตู้โมบายโหโคตรสวยเลย สีดำก็สวยดี ดี เอส สิบแปด บึกบึนมากโอ้โหตะแกรงตีนูนเป็นไงนะครับสวยไหม เกิดที่นี่ตลอด ที่อื่นก๊อปตลอด คิดแต่มันง่ายทำมามันยาก กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ย เหนื่อยสุดแสนจะเหนื่อย นะครับคนก๊อปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวไอ้กบทำอะไรเดี๋ยวกูก๊อปตามนั้นเนี่ยจบ ง่ายกันอย่างนี้เลย ก็ ห้ามกันไม่ได้นะครับ หลายๆแบรนด์ในโลกก็ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับรถรุ่นไหนที่ เรียกว่าเป็นนักออกแบบนักพัฒนาเนี่ยรถยนต์นะครับ ไม่นานหรอกรถรุ่นอื่นๆก็จะออกแบบหน้าตามาคล้ายๆกันเหลือเกินนะครับ ต่างกันแค่ต่างแค่ยี่ห้อ นะครับแต่ผมบอกเลยว่า งานก๊อปก็คืองานก๊อป ตามเขาก็ตามหลังอยู่เสมอ ไม่มีวันได้เป็นผู้นำ คันนี้ก็งาน service นะครับงาน service ทำอะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย เบาเสียงนะ คันนี้ทำอะไร เปลี่ยนตู้เปลี่ยนทำไม หวดแล้ว อ๋อเปลี่ยนเป็นสิบสอง โอเค สิบสองก็ แรงแน่นอน เดี๋ยวมาจูนให้ เอ๊ะเดี๋ยวส่องกันใส่สิบสองของอะไร ว้าว Exart Limited Edition กันเลยหวดซะแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับไม่ต้องขยับเบาะ วันนี้ เปลี่ยนสายมาหวดแล้ว <laughs> ขยับเบาะ ดีทุกแบบแหละนะครับไม่ใช่ตู้ไฟเบอร์ไม่ดีนะตู้ไฟเบอร์ก็ดีเสียงดีด้วย นะครับแต่วันนี้ วันนี้มาหวดแล้ว ก่อนสงกรานต์คิวคิว service เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยคิว service ที่รับนะครับโอ้โหเยอะนัวคิว service หมดเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ สี่คันนะครับก็จะค่อยๆไล่เข้ามา ไล่เข้ามาแล้วก็คันนี้เสร็จก็เอาออกเอาคันใหม่เข้ามาเสร็จก็ออกคันใหม่เข้ามานะครับ ทั้งคิว service ทั้งคิวงานติดตั้งนะครับเยอะมากก่อนจริงๆก็เยอะอย่างนี้ตลอดแหละนะครับทุกวันแหละแต่ก่อนสงกรานต์เนี่ย หรือว่าก่อนปีใหม่เนี่ยก็จะเยอะหน่อยลูกค้าจะกลับบ้านไง ลูกค้าจะกลับบ้านก็จะแบบว่า เครื่องเสียงอ่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ก็พี่กบช่วยดูให้หน่อยพอดีผมจะกลับบ้านแล้ว เผื่อเผื่อมีอะไรเพี้ยนเพราะว่าปีใหม่เนี่ยเอ้ยปีใหม่เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนะครับ กันเหนียวไว้ก่อน แต่ปรากฏว่าโอ้โหเข้ามากันประเดประดังเยอะเกินไปทำไม่ไหวรับไม่ไหว ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันละกันนะครับใครเข้ามาแล้ว โอ้ยช่างดูให้ช้าจังเลยโอ้โหคิวเยอะมากเลยผมมาก็ไกลอะไรเงี้ย เฮ้ย จะเป็นลม นะครับก็เต็มที่ทุกคันแหละนะครับ คันนี้กำลังใส่ตู้ อันนี้ทำอะไร
ไปต่อพัดลมเองแล้วฟิวมันขาด พัดลมใต้เบาะ ก็ฟิวซึม
อ๋อลูกค้าไปต่อพัดลมเองแล้วฟิวขาด ลูกค้าไปต่อพัดลมเองแล้วฟิวขาด ลูกค้าไปต่อพัดลมเองนะครับแล้วฟิวมันขาดนะครับก็เลยเอามาให้ช่างดู คันนี้เพิ่งจะมามันๆเลย ก็ต้องดูให้เขานะครับ จริงๆมันก็ จริงๆช่างมันก็ไม่พอหรอก แต่ก็ต้องดู ผมก็บอกช่างตลอดนะครับว่าคุยกับลูกค้าต้องระวังนะครับเราเหนื่อยก็จริงอ่ะ เราเหนื่อยก็จริงอะครับเราไม่ไหวก็จริงเราอิดโรย ก็จริงเรา เราเดินแทบจะไม่ไหวเนื้อตัวเนี่ยมันโดนเหมือนโดนเตะทั้งตัวเลยน่วมไปหมดนะครับผมก็น่วมนะครับ เก้าโมงไปจนถึงตีสามอ่ะก็จะไม่น่วมได้ไงนะครับแบบนี้ทุกวันเลยนะครับมัน ช่างนะครับบางคนมันบ่นด้วยนะครับว่าไม่ไหวไม่ไหวจริงพี่กบไม่ไหวจริงพี่กบ ผมว่าจะทำงานเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วพี่กบผมว่าจะไม่มันไม่ไหวจริงอย่างนี้มันหนักไป เราก็ปลอบใจช่าง ก็ปลอบใจได้เป็นบางคนครับบางคนก็ปลอบใจไม่ได้บางคนก็ออกครับ มันบางทีเราดูแลลูกค้าดีที่สุดเราก็ดูแลลูกน้องไม่ได้ นะครับบางทีดูแลลูกน้องดีที่สุด ก็ดูแลลูกค้าไม่ดี ก็ถ้าคนไหนไม่ลูกค้ามาหน้าร้านจริงๆแล้วมันไม่ทันจริงๆอ่ะนะครับก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันไปแล้วกันนะครับยังไงก็ หลังสงกรานต์ก็มาใหม่นะครับเดี๋ยวดูให้ ดูให้ทุกคันแหละไม่ทิ้งกันหรอกนะครับ ไปนะดอกผมเปิดติดติดดับๆจะจะเข้าไปดูต้องจองคิวปะครับจองดีกว่านะครับเมื่อก่อนไม่ต้องจองเดี๋ยวนี้ผมว่าจองเถอะนะครับ ช่างอ่าเสมียนจะได้จัดคิวให้เรานะครับ เนี่ยเสมียนนะครับคอยคุยคอยดูแลงานจัดคิวเพราะว่า นะครับแต่ก่อนก็บอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยแต่พอเข้ามาเยอะๆมากๆเข้ามันไม่ทัน นะครับยิ่งยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โห หนักเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับลูกค้ามาจองคิวบ้างอ่ะลูกค้าจะเข้ามาติดตั้งบ้างอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันแบบนวลเนียเลยนะบ้าน ไม่ทันจริงๆครับ แต่ถ้าได้คิวจองคิวกันเข้ามาเนี่ยมันก็ช่างก็ล็อกวันล็อกคิวให้เราเข้ามาก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าวันไหนรถเยอะๆหน่อยก็ต้องรอหน่อยนะครับตามลำดับคิวกันไป โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ